พวกคุณอยู่ไหนเนี่ย อีกยี่สิบนาทีงานแถลงข่าวจะเริ่มแล้วนะ
อย่าเร่งสิเรากำลังรีบไปสุดๆแล้ว
ผมไม่สนหรอก แต่นี่ชีวิตคนแขวนอยู่บนเส้นด้าย ถ้าพวกคุณมาถึงหลังงานแถลงจบแล้วถึงจะมีหลักฐานมันก็ไร้ค่าแล้ว ไม่ต้องกังวลนะ ลูอิสกำลังมา
เฮ้ย อยู่ๆก็สับสนไปหมดเลยอะ ฉันเอาแต่คิดไม่หยุดทุกอย่างที่เฉินจัวทำก็เพื่อปกป้องลู่เจียหมิ่น แต่หลังจากนั้นเมื่อความจริงถูกเปิดเผยเฉินจัวได้รับการให้อภัยจากทุกคนนะ และบางทีอาจไม่โดนไล่ออกแต่เรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ล่ะ ทุกคนจะเข้าใจการกระทำของเฉินจัวไหมโดยเฉพาะ สามีของลู่เจียหมิ่นน่ะจะคิดยังไงกับเรื่องนี้
คิดยังไงกับความสัมพันธ์ทั้งคู่ล่ะ
พูดตามตรงนะ ฉันนับถือเฉินจัวมากแม้คนที่รักจะเลือกคนอื่นแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังเลือกใช้วิธีนี้เสียสละตัวเองเงียบๆเพื่อปกป้องเธอฉันไม่เชื่อว่าเฉินจัวจะไม่เหลือความรู้สึกให้ลู่เจียหมินแล้วแต่ว่าลู่เจียหมินแต่งงานไปแล้วการรู้สึกแบบนี้มันเหมาะสมเหรอ
บ่อยครั้งเนี่ย เราไม่สามารถใช้ความถูกผิดมาตัดสินความรักได้บางทีเฉินจูอาจจะยังชอบลู่เจียหมินอยู่แต่เขาไม่เคยทำเรื่องที่ทำลายการแต่งงานของลู่เจียหมิน แค่เห็นเธอเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็อยากจะแอบอยู่ข้างๆเท่านั้นเอง
ยิ่งรู้เรื่องนี้มากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งรู้สึกสงสารเฉินจัว และฉันก็กลัวมากว่าความจริงที่หลุดออกมาจากปากฉันเนี่ยจะทำลายความรู้สึกที่สวยงามระหว่างทั้งสองหรือเปล่า
คุณพูดเองนะ เราต้องทวงคืนความเป็นธรรมให้เฉินจัว ถ้าหากไม่พูดความจริงเราจะทวงคืนความยุติธรรมได้ยังไงล่ะ การเป็น พี อาร์ มืออาชีพเรามีความรับผิดชอบ ในการถ่ายทอดความจริงทั้งหมดต่อสาธารณชนและสื่อมวลชน ต้องรับผิดชอบต่อผู้ที่เกี่ยวข้องและรับผิดชอบต่อสาธารณชนด้วย ผมรู้ว่าคุณเพิ่งอกหัก จึงอาจจะอ่อนไหวกับประเด็นแบบนี้ แต่คุณต้องจำเอาไว้สำหรับเคสของ พี อาร์ ผู้คนสำคัญที่สุด แต่ก็ไม่สำคัญที่สุดเช่นกัน เพราะคุณไม่ได้เป็นตัวแทนของตัวเอง แต่เป็นตัวแทนความจริง
ก่อนอื่น ยินดีต้อนรับนักข่าวทุกท่านที่นี่ค่ะ ปีนี้บริษัทเราได้เปิดเส้นทางบินใหม่หลากหลายเส้นทาง นับเป็นเรื่องใหญ่ในประวัติศาสตร์การพัฒนาของบริษัท แน่นอนว่าฉันรู้ว่าสิ่งที่ทุกคนสนใจคืออะไร อย่างที่ทุกคนรู้เมื่อเช้าตรู่วันนี้เกิดเหตุการณ์น่าสลดขึ้น พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของเรา เฉินจัว ขณะปฏิบัติหน้าที่บนเที่ยวบิน ซี เอ็กซ์ สามหนึ่งหก ได้ทำร้ายผู้โดยสารนามว่าซือเฉียง สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าว บริษัทมีมาตรการในการจัดการที่แน่ชัดแล้ว ต่อไปนี้จะเป็นแถลงการณ์ค่ะ
เจ้านายได้มาแล้ว
เปิดประตู
ต่อไปขอเรียนเชิญโฆษก พี อาร์ ที่แต่งตั้งโดยสายการบินเจียงตาหลินครับ
ผู้บริหารทุกท่าน เพื่อนสื่อมวลชนทุกท่าน สวัสดีค่ะ ฉันคือโฆษกที่แต่งตั้งโดยสายการบิน เจียงตาหลินค่ะ ฉันรู้ว่าทุกคนให้ความสนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันนี้มาก แต่บางทีความจริงของเหตุการณ์อาจไม่เหมือนกับที่ทุกท่านคิด เชิญทุกท่านรับชมวิดีโอค่ะ
ทานให้อร่อยนะคะ
สรุปจะขึ้นบินกี่โมงกันแน่เนี่ย
ขอโทษด้วยนะคะ เรายังต้องรอประกาศก่อน รบกวนรออีกสักครู่นะคะ
ยังต้องรออีกเหรอเมื่อกี้ก็บอกว่าจะขึ้นบินในอีกยี่สิบนาทีตอนนี้กี่โมงแล้วรอมาสองชั่วโมงแล้วนะ
อ๋อ อีกสักครู่นะคะ ขอโทษค่ะ เราก็ยังรออยู่เช่นกันค่ะ เชิญรับประทานอาหารก่อน เดี๋ยวดิฉันจัดโต๊ะให้ค่ะ โอ๊ย
อยากกินเว้ย รีบไปถามมาว่าจะบินกี่โมง
ขอประทานโทษค่ะ ขอประทานโทษค่ะ
ขอขอบคุณเจ้าของวิดีโอผู้โดยสารเที่ยวบิน ซี เอ็กซ์ สามหนึ่งหก ด้วยนะคะ คลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้ทำให้เราเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดเบื้องหลังเหตุทำร้ายร่างกายในครั้งนี้ค่ะ ต่อไป ขอเชิญหนึ่งในผู้เกี่ยวข้อง ลู่เจียมิน ขึ้นมาบนเวทีเพื่อเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยค่ะ